สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทาง Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย หลังจากที่เราตามข่าวในส่วนของไทยเที่ยวไทยเที่ยวปันสุขกันมาแล้วนะคะ วันนี้ทางมติครม.เปิดตัวเว็บไซต์ www เราเที่ยวด้วยกัน .com ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะ นู้นละค่ะวันที่ 15 กรกฎาคม เราลงทะเบียนรับสิทธิ์กันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของภาคประชาชนและก็บุคคลทั่วไปค่ะ แต่วันนี้ Esan Zap มีหน้าตามาให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าตาเว็บไซต์ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเช็คสิทธิ์เช็คก่อนได้ก่อนใครบ้างนะคะ ในส่วนของไทยเที่ยวไทยที่ www เราเที่ยวด้วยกัน .com ค่ะ โครงการนี้นะคะได้นำสองแพ็กเกจมารวมไว้ในหนึ่งเดียวก็คือเที่ยวปันสุขแล้วก็เราไปเที่ยวกันมารวมไว้ในแพ็กเกจเดียวนะคะ โดยเปิดให้ทางโรงแรมที่จะเข้าร่วมนะคะ โครงการสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ แต่ว่าในส่วนของคนทั่วไปบุคคลทั่วไปหรือในส่วนของภาคประชาชนนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ www เราเที่ยวด้วยกัน .com ค่ะ โดยจะต้องใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันของเป๋าตังนะคะ ซึ่ง Esan Zap ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไว้สำหรับรับเงินเที่ยวในส่วนของ e-voucher ด้วยค่ะ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะโอนเงินสนับสนุนค่าที่พัก 40% นะคะ โดยแต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินมาให้ในส่วนของเข้าสู่แอปเป๋าตังของคุณผู้ชมที่โหลดไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงวิธีการขั้นตอนการลงทะเบียนเที่ยวปันสุขว่าลงทะเบียนกันยังไงค่ะ ก็คือ 1 นะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทย โดยเปิดให้ลงตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ 2 ก็คือกรอกข้อมูลการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เราเที่ยวด้วยกันเพื่อจองที่พักค่ะ แล้วก็ 3 ค่ะ เมื่อลงทะเบียนจองที่พักแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโปรโมชั่นโค้ดนะคะ ส่วนลดค่าเดินทางเพื่อนำไปจองตั๋วโดยสารนะคะ ทั้งในทั้งไปแล้วก็ทั้งกลับนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการลงทะเบียนในส่วนของเที่ยวปันสุขค่ะ ใช้โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ แล้วก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า www เราเที่ยวด้วยกัน .com ค่ะ หน้าตาก็จะของเว็บไซต์ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็คือสีฟ้านะคะ มีโลโก้เราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็มุมขวาสุดนะคะ ก็จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ลงทะเบียนยังไม่ได้นะคะ เราจะเริ่มลงทะเบียนกันวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึง เมื่อเราเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรก ซึ่งหน้าแรกเนี่ยในส่วนของทางเว็บไซต์เขาก็จะแจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะคะว่า เราเที่ยวด้วยกันสิทธิที่ 1 ส่วนลดที่พัก 40% สิทธิที่ 2 นะคะ ก็คือคูปองมูลค่า 600 บาทต่อวัน แล้วก็สิทธิที่ 3 ก็คือคืนเงินค่าตั๋วเครื่องบิน 40% ค่ะ เรามาสังเกตในส่วนของมุมด้านขวาสุดจะเป็นสีส้มนะคะ ก็คือลงทะเบียนรับสิทธิ์ แต่ตอนนี้ยังลงทะเบียนรับสิทธิ์ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในช่วงของทางรัฐบาล เปิดให้ลงทะเบียน เปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะคะ ก็จะมีในส่วนของลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของภาคประชาชนที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการของทางกิจการร้านค้าโรงแรม และก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ทีนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดให้ชัดเจน แล้วก็ถ้าเลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะมีการคำถามคำตอบต่างๆนะคะว่า ถ้าเป็นในส่วนของผู้ประกอบการพบปัญหาแบบนี้ต้องทำยังไง แล้วก็ลงทะเบียนสำหรับภาคประชาชน ลงทะเบียนยังไงอะไรนะคะ ก็จะมีคำถามเรียบเรียงมาให้เราได้ศึกษานะคะ รวมถึงการใช้ ในส่วนของแอปถุงเงิน แล้วก็แอปเป๋าตังค์ด้วยค่ะ ทีนี้นะคะในหน้านี้นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนด้วยเลยสำหรับเที่ยวปันสุขในครั้งนี้ค่ะ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะเลื่อนลงมาอีกก็จะมีในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันที่หากมีปัญหาต่างๆเป็น call center นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ 02-111-1144 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์เดียวทั่วไทยที่ 1672 ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลโครงการนะคะ ในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com เขาก็จะมีรายละเอียดข้อมูลโครงการมาให้ทั้งหมดว่า โครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่อกระตุ้นในการจ่ายในส่วนของภาคประชาชนผ่านการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อว่าช่วยลดสภาพคล่องให้กับทางผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมการท่องเที่ยว แล้วก็สนับสนุนแรงงานด้วยนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ รวมไปถึงการพัฒนาประเทศในองค์กรรวมต่างๆ ด้วยค่ะ ระยะเวลาของโครงการนะคะก็คือ 4 เดือนคือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมวันที่ 1 เลยค่ะ แล้วก็จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 นี้นะคะ แล้วก็เริ่มลงทะเบียนอีกครั้งวันที่ 15 กรกฎาคม โดยเงื่อนไขของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการในส่วนของภาคประชาชน 1 เป็นบุคคลสัญชาติไทยนะคะ มีบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อย และก็มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนได้ค่ะ ในส่วนของวันเริ่มสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับโรงแรม ร้านค้า ร้านอาหาร และก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือเริ่ม 1 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ ส่วนประเภทกิจการที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะมีโรงแรม มีที่พักที่มีใบอนุญาตประกอบการธุรกิจโรงแรม รวมไปถึงร้านอาหาร แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวตามรายชื่อที่ทางททท.
แจ้งมาในส่วนของเว็บไซต์นี้เข้าร่วมโครงการก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแจ้งมานั่นแหละค่ะ อันนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้ในหน้านี้เขาก็จะมีค้นหากิจการนะคะ ก็คือค้นหาสถานที่ต่างๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเพราะว่าผู้ประกอบการเริ่มที่จะลงทะเบียนกันแล้ว แต่ว่าพบกันเร็วๆนี้ในหน้านี้มีแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะ ดูตรงนี้เลย ดูจำนวนสิทธิ์ที่คงเหลือตอนนี้ยังคงเหลือเต็มยอดนะคะ ยังไม่มีใครลงทะเบียนได้เลยเพราะยังไม่ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม อย่าลืมนะคะ พี่น้องชาวอีสานแซ่บทุกคนรีบเลยนะคะ จับจองสิทธิ์เป็นเจ้าของของท่านอยู่แล้วนะคะ รีบลงทะเบียนกันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับสิทธิ์โดยเร็ววัน เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน.com เป็นแบบนี้ พี่น้องชาวอีสานแซ่บถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบพระคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ